สวัสดีครับวันนี้ก็เจอช่างแมวนะครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางการตีกิฟครับด้วยเหล็กมาร์กเหล็กซ้อนนะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ สายอะไร วี เอส สองคูณหนึ่งจุดห้า นะครับจะเป็น main พัดลมตัวนี้นะครับอ่าตรงนี้ แล้วก็เป็น main ปลั๊กนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวช่างแมวจะตีให้ดูแล้วกัน
พัดลมดูดอากาศ
อ่าพัดลมดูดอากาศอ่ะปั๊บนะ อ่าแนวทางก็ประมาณนี้ครับ ตัวสาย main ก็จะใช้เป็นสาย วี เอฟ นะครับ เป็นของบางกอกนะครับสองคูณสองจุดห้านะครับ นี่ประมาณนี้ แนวทางขั้นแรกนะครับก็จะรัดประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่เราไม่เป็นนะครับ ถ้าช่างมืออาชีพเขาก็คงไม่ต้องรัดนะครับเดี๋ยวช่างแมวจะสาธิตแบบว่าไม่เป็นก่อนแล้วกัน ก็จะรัดให้ดูก่อนนะว่าเออ ตัวนี้ใช้กิ๊บเบอร์สองครึ่งนะครับ ไอ้ฝั่งนี้จะลื่นๆจะ ไอ้ลื่นๆจะไว้ด้านนอกนะครับเวลารัด เวลาตัวจับกิ๊บก็จะเป็น บาดบาดมือนิดนึงนะครับคมๆครับ ก็รัดรัดดูประมาณนี้ครับ ให้อยู่ด้านตรงกลางนะครับ
อืม
ครับก็รัดตรงนี้นะครับ ให้ได้กึ่งกลางนะครับก่อนจะไปตีกิ๊บอ่าประมาณนี้ ใช่ไหมก็รัดละ อ่ะก็หันหัวด้านนี้นะครับ ประมาณนี้อ่า ประมาณเท่าไหร่ประมาณสองเซนนะครับ ประมาณนี้ มืดนิดนึง ไฟไม่มีนะพี่ ก็จะตีประมาณนี้ครับ เข้าผนังนะครับ ฝั่งหัวอยู่ด้านนอกนะครับฝั่งไอ้ที่ปลายเนี่ยให้อยู่ด้านใน เวลารัดจะได้ง่ายนะครับสะดวกนะครับ นี่เจ้าของเขาเขียนไว้นะครับ เดี๋ยวช่างมาจะ ตีกิบให้ดูกัน ก็จะ ใช้ การประมาณนะครับ ห่างจากผนังสักสองเซนนะครับประมาณนะ อันนี้ เหล็กมาร์กนะครับ ประมาณสองเซนนะ ใช้เหล็กมาร์กต่อนะครับดอกสว่านเราที่ทำมานะครับ ก็จะ ใช้เหล็กซ้อนนะครับจับกิ๊บนะ ประมาณนี้ครับเบอร์สองครึ่งนะครับ ใส่ตะปูแล้วก็ ใช้เหล็กซ้อนจับ ตีประมาณนี้นะครับ
ข้างบนมิด
เดี๋ยวสิค่อยค่อยใส่ได้ต้า แหมนี่ก็เดี๋ยวก็ถีบเลย คิดว่าง่ายต้า ใส่ตัวครับ อันนี้นะครับเป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครจะลองทำเองนะครับก็ต้องใช้ฝีมือนะครับแรกๆอาจจะช้านิดนึงนะครับ พอคล่องตัวแล้วก็จะ ก็จะเร็วนะครับในการตีกิฟ ตีปูนนะครับ ถ้าตีไม้ก็ นั่นเลยง่าย นี่ปักนี่ก็ซ้อนสองนะครับ ตรงไว้ครับตรงก็จะรับง่าย มานี่นะ ผ้า ออกมาเนี่ย เปิดฝ้านะครับ ทีนี้เป็นฝ้า ที่บาร์เปิดได้นะ ใช้ผ้าจับนะครับจะได้เป็นรอยนิ้วมือนะ นี่เราก็ต้องสกัดปูนกันนะครับ ใช้เหล็กมาร์กเรานี่แหละครับสกัด ก็จะ เอาสายไฟมา จับฝ้านะครับ สต็อปภาพกันครับ สกัดล่างสกัดบนนะครับ ให้ฝ้าอลูมิเนียมเป็นรูนะครับ ลองดูว่าร้อยสายได้ไหม ประมาณนี้นะ โอเค เสร็จแล้วก็จะร้อยสายนะครับ การร้อยสายก็จะสาย ฝั่งที่ไม่มีตัวเลขออกไว้ด้านในนะครับ ตัวสีขาวช่างอาจจะไว้ด้านนอกครับเพราะว่า มันจะเวลาทาสีจะง่ายนะครับ ใส่สาย วี เอส สองคูณ สองจุดห้า ก่อนนะครับ เส้นใหญ่ไว้ด้านในนะครับ ร้อยลงมา ปล่อยครับ เดี๋ยวมันจะใส่ปลั๊กนะครับ กับสวิตช์นะสวิตช์พัดลม เป็นแนวทาง จะใส่ไฟสายไหม โอเคครับ ต่อไปก็เป็นสาย เฮ้ยมันติดมันติดติดเลย มันติดเดี๋ยวก็ พังยุ่งเหยิงกันหรอก มา ตัวนี้ก็เหมือนกันครับตัวหนังสือเข้าด้านในนะครับ เพราะว่ามันจะสะดวกเวลา เวลาช่างทาสีก็ทาสีนะครับจะไม่ลำบากเลยครับ ในการทาสี ไอ้กว่าตัวหนังสือมันจะหายไปนะ แล้วก็จะสวยมองดูสวยครับเป็นสีขาวเข้าตัวบ้าน จะไม่ต้องไม่ไม่ต้องโชว์ตัวหนังสือนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็จะรีดสายนะครับ ก็ใส่ผ้า ผ้าหรือถุงมือก็ได้ครับจับ จับประมาณนี้ฮะ ชี้นิ้วกลางจับสายกดไว้นะครับ กดแล้วก็รีดให้ยาวเป็นเมตรนะครับ อย่างนี้นะครับ สาย สองจุดห้า รีดนะครับ ให้ตรงนะครับ โอเค เป็นมาก็จะรัดกิ๊บนะครับ กิ๊บเบอร์สองครึ่งนะต้าถอยชัดๆใกล้ๆเบอร์สองครึ่งนะครับ ก็อย่างที่เรา คาดคะเนไว้เมื่อกี้นะครับ รัดให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ครับมันก็จะสวยที่สุดนะ ถ้ามือใหม่ก็อาจจะดีดปักเต้าเอาก็ได้นะครับ รัดสายรีดให้ตรง กดสายให้สนิทกันนะครับ มันก็จะรีดง่ายมันก็จะใส่ง่ายนะครับถ้าเรา ถ้าเราทำถูกต้องก็จะง่ายนะครับ แม่ก็จะสอนเทคนิคให้แล้วกันครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ยกสายไว้ตั้ง ตัวนี้ก็ดัดหน่อยครับ อะไรมันเป็นอะไรหายใจแรงใช่ไหม
อยู่ในที่อาบลมอะ
เลย ครับ
ลูกพระรามก็อย่างนี้แหละ
อืม นี่ครับก็จะเนี่ย ต้องอาศัยเล็บนิดนึงนะครับ ต้องไว้เล็บนิดนึงถ้าจะรัดกิบ โอเคจับเสร็จก็ ให้หลุดนิดหน่อย นี่หลุดไม่เป็นไรครับตอนนี้ต้องใส่บล็อกก็เขาจะกดพอดีนะครับ โอเค นี่ตัด นะ ก็จะตัดสายนะครับอันนี้เมน สวิตช์พัดลมนี่ก็ตัดประมาณนี้ โอเค ก็เอาไว้บนฝ้า ไปจำลงมาทีนะครับ โอเค อันนี้แมนปลั๊ก ปลั๊กก็ต้องมาต่อปลั๊กฝั่งนี้นะครับ เอาวัดเผื่อ เผื่อโอเค โยนสายบนฝ้าอีกทีนะครับ แล้วก็ดึงจำสายอีกทีหนึ่ง โยนไปนะ กองบนฝ้า โอเค ก็จะปิดฝ้านะให้ เรียบร้อย เละ ใช้ผ้าจับนะครับฝ้า จะได้ไม่เป็นรอย เป็นก็เป็นให้น้อยลงครับ
เลื่อนเลื่อนอันนี้เข้าไปสิเห็นไหมน่ะเออ
ไม่ได้ชาร์จมัน โอเคลงแล้วครับ ก็ขอจบแนวทางการ ตีกิฟรัดสาย วี เอฟ สองคูณสองจุดห้า และสาย วี เอฟ สอง สองคูณหนึ่งจุดห้า ครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการที่จะทำแล้วกันครับขอบคุณครับ